สวัสดีครับ อีหยังวะคลิปนี้เราจะพูดถึงวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Disney Plus บน Smart TV ที่ใช้ OS เป็น Tizen อย่าง Samsung Smart TV ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิธีนี้อาจจะไม่เหมาะกับทุกคน เพราะว่าเป็นการเลือกภูมิภาคของผู้ให้บริการ ดังนั้นแล้วแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันอย่าง iQIYI ก็อาจใช้งานไม่ได้ นอกจากนั้นแล้วยังต้องทำการรีเซ็ตตัว Smart TV อีกด้วย ก่อนที่จะทำตาม กรุณารับชมคลิปให้จบก่อนนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงรับชมกันได้ในคลิปครับผม วิธีนี้จะเป็นการเปลี่ยนภูมิภาคของผู้ให้บริการ ซึ่งจำเป็นจะต้องรีเซ็ตทีวีก่อนนะครับ ดังนั้นแล้วใครที่คิดว่ารอได้ หรือคิดว่ายุ่งยากเกินไปก็ข้ามวิธีนี้ไปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นให้ไปที่การตั้งค่าและไปที่การตั้งค่าทั่วไป จากนั้นให้เลื่อนลงมาแล้วเลือกรีเซ็ตแล้วทำการกรอก PIN ซึ่ง PIN ก็คือ 04 ตัวนะครับ จากนั้นเลือกรีเซ็ตแล้วรอสักครู่ทีวีจะทำการรีเซ็ตระบบ เมื่อเรียบร้อยแล้วทีวีจะทำการรีสตาร์ทเองโดยอัตโนมัติ หลังจากที่ทีวีบูตเสร็จแล้วเราจะมาทำการตั้งค่ากันครับ อันดับแรกเป็นการตั้งค่าภูมิภาคให้เลือกเอเชียยุโรปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นจะเป็นการตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งผมจะขอข้ามไปก่อนครับ จากนั้นทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ให้เรียบร้อย หรือหากเชื่อมต่อผ่านสายแลนก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยครับ การตั้งค่าในส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของข้อตกลงและเงื่อนไขนโยบายความเป็นส่วนตัว เราจะยังไม่กดยอมรับนะครับ ให้หยิบรีโมทขึ้นมา แล้วกดตามนี้ forward 2 8 9 reverse จากนั้นจะมี dialog box ให้เลือกภูมิภาคของผู้ให้บริการ ให้สกอร์เลื่อนลงมาแล้วเลือกอินเดีย สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการเพิ่มแอปพลิเคชัน Disney Hotstar ให้ดาวน์โหลด ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนแปลงภูมิภาคของผู้ให้บริการเป็นอินเดีย ที่มีแอปพลิเคชัน Disney Hotstar ให้ดาวน์โหลดแล้ว จากนั้นให้ทำการยอมรับเงื่อนไข แล้วเลือกโอเคครับ ขั้นตอนหลังจากนี้ผมจะทำการข้ามทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำการลงชื่อเข้าใช้ ตอนที่จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เพื่อความกระชับของคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆอาจจะทำการตั้งค่าตามขั้นตอนไปเลยก็ได้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันกัน จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชันต่างๆ จะมีความแตกต่างกับการตั้งค่าภูมิภาคให้เป็นไทยนะครับ บางแอปพลิเคชันอาจจะไม่มีให้ดาวน์โหลด ยกตัวอย่างเช่น iQIYI ดังนั้นแล้ววิธีนี้อาจจะไม่เหมาะกับทุกคน ก็ขอให้พิจารณาตามความต้องการของแต่ละคนนะครับ หรือถ้ามีเวลาก็ลองทำตามคลิปดู ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถรีเซ็ตค่ากลับได้ ไม่ส่งผลเสียใดๆกับทีวีครับ นอกจากจะเสียเวลาเท่านั้นเอง โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการลงชื่อเข้าใช้บัญชี Samsung เพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับ จากนั้นจะทำการค้นหาแอปพลิเคชัน โดยใช้ keyword ว่า Hotstar นะครับ เมื่อพบแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลย เดี๋ยวเราลองเปิดแอปพลิเคชันดูกันครับ จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชันพร้อมใช้งาน จากนี้เพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้งาน ก็สามารถรับชมได้เลยครับสำหรับการลงชื่อใช้งานให้ใช้เว็บเบราว์เซอร์เปิดไปที่ www.hotstar.com/activate แล้วทำการกรอกรหัส 4 ตัวเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คงพอเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ